Microsoft Windows เวลามีปัญหาจะกลายเป็นจอสีฟ้า iPhone กลัวน้อยหน้า เวลามีปัญหาจอสีชมพู ข่าวนี้นะครับเล่าสั้นๆขำๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ใช้ PC ใช้ระบบปฏิบัติการอย่าง Microsoft Windows นะครับ เวลาเราเจอปัญหาเครื่องมัน Error อะไรเนี่ย เราก็จะรู้จักกันดีนะ อยู่กันมาหลายสิบปีแล้ว Blue Screen of Death นะครับไปขึ้นมาเป็นจอสีฟ้าโอ้ยทุกคนคุ้นชินกันอยู่แล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่เปิดตัว Microsoft Windows 11 ใหม่ๆ Microsoft เขาเหมือนจะแบบว่าจะกลัวคนล้อเรื่อง Blue Screen of Death เนี่ยยันลูกบวชนะครับเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนดีกว่า เราเปลี่ยนสีมันจาก Blue Screen of Death เป็น Black Screen of Death เป็นจอสีดำแทนนะฮะทุกคนก็จะบอกว่าจากนี้ไป Microsoft Windows จะไม่มีจอฟ้าอีกต่อไปแล้ว แต่มีจอสีดำแทน <laughs> คือมันไม่ได้หมายว่ามันไม่ error นะ มันก็ยัง error อยู่แหละ แต่มันเปลี่ยนเป็นสีดำทีนี้พอเปลี่ยนเป็นสีดำเนี่ยเหมือนโหงวเฮ้งไม่ดีหรือฮวงจุ้ยไม่ดีก็ไม่รู้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย Microsoft ได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอ Error Screen นะครับจากสีดำกลับมาเป็นสีฟ้าอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับฮวงจุ้ยไม่ดีหรือว่าไม่ถูกโฉลกไม่ถูกชะตาราศีอะไรสักอย่าง กลับมาเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม หรือคนเหงาก็ไม่รู้คนบอกเนี่ยไม่สนุกเลยเวลา error แล้วเป็นจอสีดำนะมันรู้สึกว่ามันไม่เท่เลย อยากได้จอฟ้าแบบเดิมทุกคนอาจจะเรียกร้องเข้าไปเยอะ จนเขาต้องเปลี่ยนกลับ iPhone หรือว่า Apple นะครับก็กลัวน้อยหน้า นั่งเหงาอยู่คนเดียว เอ๊ะเวลาเขา error เขามีจอฟ้า เขามีจอฟ้าจนกระทั่งเป็นกิมมิคจนกระทั่งทุกคนเนี่ยพูดถึง แล้วทุกคนก็เป็นที่จดจำ Apple กลัวคนไม่จดจำครับ ล่าสุด iPhone 13 ครับ มีปัญหาเรื่อง Error จอเป็นสีชมพู คุณผู้ชม <laughs> จอเป็นสีชมพูเลยแบบนี้เลยนี่ สุดยอดมากๆนะฮะ งานนี้หลายคนก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่เฮ้ยในที่สุดเราก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง <laughs> ในที่สุดเราก็มีจอชมพู แล้วมาถูกเวลาด้วยนะมาช่วงต้นปีแบบนี้กำลังจะเข้าสู่เดือนแห่งความรัก วันแห่งความรักพอดีวันวาเลนไทน์นะครับ มาช่วงนี้นี่แหมเข้าเทรนด์มากๆเลย หน้าจอสีชมพูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเธอวันนี้ iPhone เธอ error หรือยังอ่ะ error แล้วเหรอว้ายหน้าจอเป็นสีชมพูมุ้งมิ้งจังเลย มันเป็นเรื่องดีหรือเปล่า <laughs> นะฮะล่าสุดปัญหานี้เกิดขึ้นกับ iPhone 13 นะครับมีผู้ใช้รายงานขึ้นมาว่าอยู่ดีๆหน้าจอของเขาก็สว่างขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นสีชมพู หลังจากนั้นหน้าจอจะกดค้างกดอะไรไม่ได้เลย ซึ่งไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะครับ มีบางคนด้วยนะฮะบางคนนี่บอกว่าหน้าจอค้างแล้วแต่มันยังเห็นเมนูบางอย่างนะเป็นสีขาวๆบางๆซ่อนอยู่ภายใต้จอสีชมพูทั้งหมดนั้น บางคนสามารถกด capture หน้าจอเอามาให้แจ้งให้ Apple รู้ได้ด้วยเฮ้ยแสดงว่าตอนที่จอสีชมพูเนี่ยระบบมันก็ไม่ได้ค้างทั้งหมดป่ะตอนนี้หลายคนวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหาที่จอหรือเปล่า จอไม่ได้ จอไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์มากกว่า คือตอนที่มันเป็นสีชมพูเนี่ย บางคนยังแคปหน้าจอได้ บางคนยังทำอะไรได้ บางคนยังกดปุ่มเปิดปิดเครื่องได้ ใช่ไหมฮะ ก็เลยงานนี้นะครับ Apple ได้ออกมาแจ้งว่ารับทราบปัญหานี้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ให้คำตอบว่าปัญหาเกิดขึ้นจากอะไร แต่คนทั่วไปตอนนี้วิเคราะห์ว่าไม่น่าจะมาจากฮาร์ดแวร์หรือตัวจอของ Apple น่าจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์มากกว่า ถ้าเป็นตัวซอฟต์แวร์ก็อาจจะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์ออกมาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า Apple จะรักษาเอกลักษณ์นี้เอาไว้นานได้แค่ไหน <laughs> จอสีชมพูเนี่ยจะอยู่คู่กับเรานานแค่ไหนนะครับ หรืออาจจะเดือนเดียว 2 เดือนแล้วก็แก้เลย แล้วก็บอกว่าจากนี้ไปจะไม่มีจอสีชมพูอีกต่อไปแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแทนขอบคุณมาก <laughs> คำแนะนำสำหรับผู้ใช้ iPhone 13 ที่เจอปัญหาตอนนี้นะครับ ให้ทำการ Reset All Setting นะฮะถ้าบางคนเจอจอชมพู แล้วก็ปิดเครื่องไปเปิด Restart กลับขึ้นมาใหม่ใช้งานได้ คุณเข้าไป Reset All Setting ก่อน อาจจะช่วยได้ เพราะมันเป็นการคืนค่าของโรงงานทั้งหมด Setting หรือว่า Cache หรือว่า Registry อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในเครื่องคุณที่เป็นส่วนของการตั้งค่า มันจะถูกเคลียร์ทิ้งไป อาจจะช่วยได้ว่าไม่ให้เกิดปัญหานี้ซ้ำซ้อนขึ้นมาได้ แล้วก็รออัปเกรดเฟิร์มแวร์จาก Apple อีกทีหนึ่งครับนะฮะอ้าวโอ้ยไม่ใช่แค่ 13 นะโปรดิวเซอร์เราเนี่ย iPhone 12 ยังเป็นสีชมพูเลย ให้โลกนี้เป็นสีชมพู
ล้ำหน้าโชว์